สวัสดีครับ พวกเรานักแสดงจาก
FoureverYouProject นะครับผมเพราะรักนำทาง
ครับ
ไม่เคยพร้อมสักไม่เป็นไรครับ มีเสน่ห์ดี
โอเคเดี๋ยวเริ่มจากผมก่อน
โอเคไปเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อบีเวอร์ครับรับบทเป็นต้นฟ้าครับผม
สวัสดีครับต้นหลิวครับรับบทเป็นไต้ฝุ่นครับ
สวัสดีครับ pondponlawitรับบทเป็นฮิวครับ
สวัสดีครับ เอิร์ธกัสมนนัทนะครับ รับบทเป็นอีสเตอร์ครับ
สวัสดีครับ บาสหัสนัทครับ รับบทเป็นนอตครับ
สวัสดีครับ maxky_rp พิเชษโชตนะครับผมรับบทเป็นโจฮันครับ
สวัสดีครับโอนะครับรับบทเป็นดาวตกครับ
สวัสดีครับ เงินอนุภาพหนึ่งสดใสครับรับบทเป็นอาทิตย์ครับ
เพราะรักนำทาง
ครับ
ได้ยินชื่อซีรีส์นี้แล้วเป็นยังไงบ้างฮะทำไมถึงเป็นเพราะรักนำทาง เอิร์ธมาเอิร์ธว่ามาลูก
อ๋อครับผมคือคอนเซปต์หลักๆก็คือจากพี่หมอสี่คนเนาะแล้วก็จากน้องๆสี่ทิศ ก็เลยแบบคำว่านำทางมันตอนแรกมาจากเข็มทิศอะไรอย่างงี้เขาก็เลยตีความว่างั้นใช้แบบเพราะรักนำทางเพราะว่าเราเรื่องเราทุกเรื่องอาจจะพูดถึงเรื่องของความรักครับ ประมาณนั้นแล้วก็จะชื่อแต่ละตัวละครจากแบบที่เป็นน้องๆก็จะแบบมาแต่จากแต่ละทิศอะไรอย่างนี้ครับเหนือใต้ออกตกอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับสี่ทิศ
อ่ะงั้นไปที่แต่ละทิศเลยครับ มีที่ไหนบ้างอ่ะเริ่มจากทิศไหนก่อนดี
ของเราทิศใต้ครับ
อ่ะ
ทิศใต้เนาะครับผม
อ่ะ เอามา
ของผมบนทิศใต้ก็จะเนื้อเรื่องจะมีความดราม่าที่สุดในบรรดาสี่เรื่องครับ เพราะว่าด้วยความที่ทั้งสองตัวละครจะมีปมในอดีตที่เกิดขึ้นครับ แล้วก็วนมาเจอในปัจจุบันครับผม ก็เรื่องราวจะเป็นยังไงก็ลองติดตามใน part ที่สองนะครับ
ไปครับคุณลวิท
เราทิศเหนือ
ทิศเหนือ
ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทิศทิศตะวันออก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 ครับก็เลยทิศตะวันออก
เล่น ใช่ครับ
เพราะว่า
ดีครับมีเสน่ห์ดี
อ่าในเรื่องก็จะเห็นว่าเราจะเป็นอาจจะเป็นคู่แรกที่ขึ้นมาครับ ก็จะเป็นทิศที่พระอาทิตย์ขึ้นครับผม
ครับ อืม
อ่ามี story เป็นทิศที่พระอาทิตย์ขึ้นเริ่มต้นครับ ก็อาจจะเป็นคู่ที่มาทางโรแมนติก มี comedy ปนๆมาด้วยครับ
ของเราของเราเป็นทิศเหนือ
ทิศเหนือครับ
นะครับผมชื่อก็เป็นนอตโจฮันกับนอตนะครับผมนอตนอตเลยนะครับผมก็ทางเราจะแนวออกแนว comedy
comedy ครับ
comedy มีกัดกัดกันบ้างแบบดึงดึงกันบ้างอะไรประมาณเนี้ยครับผมแต่ก็จะมีความโรแมนติกซ่อนอยู่ข้างใน
อืม
นะครับผม
ทิศสุดท้ายละ
ครับผม
โอ้ยยังไงลูก
ครับของผมก็เป็นทิศตะวันตกครับผมก็เอ่อเรื่องของเรามันจะเป็นแนวผีๆหน่อยปะ
ชอบ ทิศนี้มาก
ใช่ครับ ก็จะเป็นเป็นในเรื่องของเอ่อเอ่อทิศเอ่อตด
ไม่เป็นไร
ตกครับก็จะมาจากดาวตกครับผม
อ่า
ใช่
ตะวันตก
ใช่ครับมาจาก
ลึกลับนิดนึงจะมีความแซ่บที่สุดในบรรดาสี่คู่ครับ
ครับผม
เออ
ต้องรอดูต้องรอดู
อ่ะ
นี่
เนี่ยเขาบอกว่าแซ่บแซ่บยังไงฮะ
อืม
ก็ฉากเรียกว่าฉาก love scene หรืออะไรเงี้ยของเขาคือต้องยกให้เขาจริงๆ
ใช่เอางี้ฮะคนที่ได้ดู pilot ไปแล้วแสดแสดงว่าคุณจะได้เห็นความแซ่บที่แซ่บมากที่สุดในบรรดาสี่คู่
นี่
ถ้าดูได้ดูแล้วนะฮะ จะจำล็อกเกอร์แดงได้
เออ ขายเรียบร้อย
ขายเรียบร้อย
งั้นลงลึกลงลึกในแต่ละทิศอีกทีหนึ่ง
ครับ
ทิศตะวันออกก่อน เรื่องราวของพวกเรารายละเอียดของพวกเราเป็นยังไงฮะ
ตะวันออก
เราครับ
เส้นเรื่อง
เอาเราเลยอ๋อ
คือเรา
เอาเราก่อน
ครับ
เรื่องเส้นเรื่องของพวกเราเป็นยังไงคะ
เส้นเรื่องของพวกอ่ะอยากเล่าไหม
เอาเราก่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเสริม
เป็นเป็นเรื่องราวของความรักที่เคยเกิดขึ้นมาและเคยจากไปครับ
อืม
ก็เป็นการพบกันอีกครั้งหนึ่งในเวลาที่เปลี่ยนไปในจุดที่เปลี่ยนไปครับ และได้ตัดสินใจว่าเราจะกลับมาเจอกันอย่างไร
ประมาณนั้นครับ
อุ้ยสวยงาม
ซึ่งก็จะมีปมกันในใจแต่เราก็ต้องมารอดูว่าสุดท้ายเขาจะแบบยังไงกันบ้าง
อืม
ใครใครจะเป็นคนคลายปมให้ฮะ
ใครเป็นคนคลายปม
นี่นี่แถวๆนี้เลยช่วยๆกันครับคลายปม
อ่ะ
ครับ
เหนือไหม
ทิศเหนือทิศเหนือ
เหนือ
เรียง
เส้นเรื่องที่เหนือเป็นไง
อยากจะพูดไหม
เอ้ยอันนั้นของเขา
อ๋อ
ก็จริงๆของเราจะเป็นแบบ feel ลูกหนี้กับเจ้าเจ้าหนี้ครับผมจะมีแบบลูกล่อลูกชน คนนี้เขาก็จะแบบมีแบบการเหมือนแอบแกล้งแต่ว่า
วางแผน
วางแผนแบบ feel วางแผนนิดนึง
มีข้ออ้างอะไรอย่างเงี้ยที่แบบทำให้เราได้เจอกันตลอดเวลา อะไรประมาณ
แต่จริงๆมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่ทุกคนต้องไปดูในซีรีส์ครับ
จริงอ่ะทิศไหน
ทิศไหนที่
ตะวันตกตะวันตก
ครับทิศตะวันตกครับเอาจริงๆในเรื่องของ part ผมเนี่ยมันจะมันจะไปอยู่ใน part ที่ สอง ของอ่าซีรีส์ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ถ่ายทำครับ แต่ว่ามีแน่นอนครับ ก็ค่อนข้างที่จะเอาผมพูดคร่าวๆแล้วกันอ่าใน part ของผมมันจะเป็นค่อนข้างที่จะเป็นภาวะพึ่งพากันมากกว่า ระหว่างตัวละครสองตัวละคร เพราะว่าผมก็มีสิ่งที่อ่าผมต้องการจากตัวเขาก็คือดาวตก ส่วนดาวตกก็มีสิ่งที่ต้องการจากตัวผมก็คืออาทิตย์ครับผมประมาณนี้
อืม
เดี๋ยวที่สุดท้าย
น่าติดตามมากเลยครับ
ครับก็ part ผมก็เหมือนที่ของพี่เงินเลยครับคือ
ทิศใต้ทิศใต้
ใน part ที่ใน part ที่สองครับผม
ครับ
เนื้อเรื่องก็จะมีความดราม่า
อืม
ที่สุดนะครับ แล้วก็ต้องมารอดูกันว่าปมระหว่างเราสองคนนี่มันแบบ
เกิดจากอะไร
ใช่เราจะเราจะแก้ไขมันยังไงครับ ก็รอรอติดตามใน part สองนะครับ
ครับ
มีแน่นอนใช่ไหมฮะพี่นิว
นี่แหละ นี่แหละ
นี่แหละ
นี่แหละ
คือแบบบังคับเราอะต้องมี
ต้องมีต้องมี
มันมือชกละ
ครับผม
ทั้งสี่ทิศเส้นเรื่องมันมาเกี่ยวพันเกี่ยวโยงกันยังไงฮะ
นี่เริ่ม
ครับ คือมันจะเป็นความกลุ่มเพื่อน คือหมอสีที่เขาเป็นเพื่อนสนิทแก๊งเดียวกัน อยากเล่าไหมครับคุณหมอ เชิญได้นะฮะฟังอ่ะฟังหมอฟังหมอ เดี๋ยวเล่าฟังน้องๆให้
อ่า
อ่าฝั่งหมอเราก็เป็นสี่หมอครับเป็นสี่หมอที่เรียนมาด้วยกันอยู่แล้ว แล้วก็มีความสนิทสนมกันมาก เพราะเราอยู่อ่าเราโตกว่าอีกสี่คนเนาะเราก็เลยเป็นแก๊งที่สนิทสนมกันมาก แล้วก็คอยคุยเล่นกันตลอด อาจจะมีมีอะไรครับ คุณโจ
ทรงปรึกษา
อ๋อมีปรึกษงปรึกษา
อ่าปรึกษา
ปรึกษาใช่ครับผมก็จะมีแบบว่าเออเขาเรียกว่าอะไรมีศูนย์มีเรื่องราวในชีวิต เราจะปรึกษาเพื่อนคนคนหนึ่งอะไรเงี้ยก็จะแบบอยู่ในสี่คนเนี้ยเพราะสี่คนเนี้ยมันเรียกว่าเป็นเป็นแก๊งเดียวกันเลยนะครับผมส่วนก็จะมีน้องอีกสี่คนที่แบบว่ามาจากต่างทิศต่างทางกัน แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขามารักในในสี่หมอคนนี้เหมือนกันอ่าประมาณนี้
เพราะรักนำทางครับ
นี่จบสวยนะครับ
เขาเริ่มจบเป็นแล้ว
รอจบ
เนื่องจากมันเป็นกองใหญ่เนอะ
ครับ
การทำงานเบื้องหลังการทำงานในกองเป็นไงบ้างคะทั้งนักแสดงทั้งแปดคน
ไป
จริงๆแล้วผมว่า แปด คนมี character ที่แบบแตกต่างกันแบบคนละทางกันเลย แต่ว่าพออยู่ด้วยกันมันก็จะมีความแบบ อืมจะปั่นป่วนดีไหม
ม่วนใจ
ม่วนแต่ก็ม่วนจอยคือสนุกผมว่าเป็นกองที่สนุกมากๆเหมือนเหมือนมามาถ่ายมันไม่ได้เหมือนมาถ่ายทำอ่ะเหมือนมาแบบ
เหมือนมาเล่น
เหมือนมาโรงโรงเรียนอ่ะเออเหมือนมาเที่ยวเล่น
เหมือนมาเล่นนะครับ
ใช่
เหมือนมาโรงเรียนแต่เราก็จริงจังนะ
แต่จริงจัง
แต่เราก็จริงจัง
ในโรงเรียน
ที่จริงในในบทบทในความลึกๆของตัวละครแต่ละตัวละครมันมีความยากกันอยู่บ้างไหมยากมากน้อยขนาดไหน
มีครับเอิร์ธว่ามี
อ่ะเอาล่า
น่าจะน่าจะแต่ละคนไม่เหมือนกัน
เริ่มเลย
เริ่มจากตัวละครตัวเองทีละคนเลยใช่ไหมครับ
อ่ะทีละคนเลยครับ
ก็ถ้าสำหรับเอิร์ธเอิร์ธรู้สึกว่าเอ่ออย่างอีสเตอร์อ่ะจะเป็นความสดใสใช่ไหมครับ จะเป็นแบบสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าความสดใสนั้นเออเทียบมันคือช่วงเอิร์ธประมาณ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ถึงประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองอะไรเงี้ย ซึ่งมันต้อง throwback กลับไป ต้องกลับย้อนกลับไปเพราะว่าตอนนี้เอิร์ธก็โตขึ้นมามากแล้วอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเราต้องเอาแบบ energy ตรงนั้นนะมาบวกกับแบบเอ่อตัวละครให้ออกมาแบบดูเป็นธรรมชาติให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยครับ ตรงนั้นน่าจะเป็นความยากของส่วนของเอิร์ธที่รู้สึกว่าแบบเราต้องแบบทำไงให้ก็ให้ได้ให้แบบว่าเอาความแบบ shine ตอนนั้นกลับมาให้ได้ครับ
อืมส่วนพี่ฮิวท้าทายสำหรับผมครับ เพราะว่าอ่าผมตอนตอนอ่านบทครั้งแรกเนี่ยผมเห็นพี่ฮิวถึงแม้ว่าจะชื่อว่าฮิวนะ แต่เห็นว่าเป็นทะเล เป็นเหมือนทะเลที่กว้างใหญ่ครับ แต่มีความนิ่ง ถ้ามองจากมุมไกลๆคือนิ่งมาก แต่ถ้าพอเข้าใกล้กันมากมากเท่าไหร่มันจะยิ่งหวั่นไหวครับ เออมันเลยเป็นมันเลยมันเลยเป็นความรู้สึกที่ทำให้ผมรู้สึกว่า การอยู่กับคนอื่นๆ กับเพื่อนกับคนที่เราไม่ได้สนใจเนี่ยมันเป็น character หนึ่งแต่เวลาอยู่กับพระอาทิตย์ของเรา เขาก็จะกลายเป็นอีกคนหนึ่งครับ
อันนี้คือท่าพระอาทิตย์
พระอาทิตย์
เอา
ไปเรา
ของเราของผมเหรอ
ของเรา
นอตอืมมีความยากไหม ผมว่าจริง ๆ แล้วแอบใกล้เคียงกับผมในใน part หนึ่งของชีวิตก็คือแบบเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งแต่จริง ๆ แล้วมันเอามันไม่ยากสำหรับผมอะเออผมรู้สึกมันมันใกล้ตัวผมมากค่อนข้างเป็นผม
เพราะ remind กับตัวเองเยอะพอสมควรบทนี้
ใช่ครับ แต่น้องอาจจะซนกว่านิดนึงครับ
พอกัน
นะนะ
เอาของพี่ของ
อ่าโอเค
พี่
โจฮันโจฮันขึ้นหน้าหน่อยอ๋อโอเคครับขึ้นขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
ตกแต่ง
โอเคตกไปตกไปขึ้นมาเอาละขึ้นมาขึ้นมาเอ่อตัวโจฮันนะครับผมก็อันนี้ถามถึงอะไรนะ
ความยาก
เอาความยาก ตอนอ่าโจฮันคือตอนแรกเนี่ยเราอ่านเราอ่านเป็นตัวอักษรตัวหนังสือเราไม่เห็นภาพหรือเราไม่เห็น reference อะไรมาก่อนใช่ไหมครับผมการที่อ่านตัวละครนี้ออกมาเนี่ยรู้สึกว่าเออมันมีความหล่อเท่มีความแบบขี้เก๊กมีความรวยมีภาษาที่ต้องใช้มีท่าทางบุคลิกที่แบบว่าแสดงออกมาที่แบบว่าอ่ามันจะเป็นของคนคนเนี้ยของโจฮันเท่านั้นที่มันจะสามารถทำได้หรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งตัวผมเองเนี่ยบางทีบุคลิกผมก็อาจจะไม่ได้เก็บครบนึกออกไหมฮะ <laughs> คือเราก็มีแบบว่ามีความหละหลวมในตัวเองหรืออะไรอย่างนี้ ซึ่งอาพอจะเป็นโจฮันแล้วเนี่ยแม็กก็ต้องค่อนข้างทำการบ้านค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะไปดู reference แบบต่างชาติ หรือว่าในชาตินี้หรือว่าชาติหน้า ก็เอาไม่ใช่นะครับผมก็แบบว่าไปดู reference ค่อนข้างเยอะแล้วก็บวกกับว่าค่อนฝึกค่อนข้างเขาเรียกว่าฝึกบุคลิกภาพค่อนข้างค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับผมในการที่มาเป็นโจฮันนะฮะก็ต่างค่อนไม่ได้เยอะมาก
ไม่ได้เยอะมาก
แต่ก็มีส่วนที่ต่างครับผม
พี่โอ๊ต
ครับผมก็สำหรับดาวตกนะครับโอรู้สึกว่าก็ค่อนข้างเห็นภาพ character ชัดเจนครับว่าดาวตกเขาเป็นคนยังไงครับเขาเป็นคนที่แบบว่า introvert ครับแล้วก็มีสุนทรีสุนทรียภาพมากๆครับแบบวาดรูปแล้วก็มีสัมผัสที่หกครับก็คือเขาสามารถเห็นผีได้ครับผมซึ่งความท้าทายสำหรับโอ๊ตเนี่ยคือโอ๊ตเป็นคนที่กลัวผีมากเลยครับ ซึ่งรู้สึกว่าถ้าเกิดเราต้องไปสวมเป็นดาวตกแล้วเราต้องเป็นโอ๊ตที่แบบเห็นผีอย่างเงี้ยมันก็คงแบบเออยากสำหรับในเรื่องของพวกวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันก็จะมีจุดที่ลิงก์กันครับที่แบบเออ relate กันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบบชอบวาดรูปบางทีก็ชอบแบบมีมุมของตัวเองอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็ยังมีจุดที่ลิงก์กันแล้วก็จุดที่แบบยากอยู่ครับอะไรแบบนี้
พี่เงินครับ
ครับ
ตัวละครตัวนี้เป็นไงพี่เงิน
ครับจริงๆแล้วเอ่อตัวละครอาทิตย์อ่ะมันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยยากสำหรับผมนะเพราะว่ามันก็มีความคล้ายผมค่อนข้างเยอะแต่ว่าไอสิ่งที่มันต่างกันสิ่งที่มันผมรู้สึกว่ามันต้องทำการบ้านก็คือช่วงอายุที่มันห่างกันเพราะว่าไอตัวละครอาทิตย์เนี่ยมันอยู่ในช่วงที่เรียนมหาลัยอยู่แต่ว่าตัวผมอ่ะมันจบมหาลัยมาสักพักหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นการการนึกถึงช่วงเวลานั้นแล้วก็ต้องรื้อฟื้นมันน่ะมันก็เป็นสิ่งที่แบบต้องใช้เวลาในการแบบว่าเฟ้นหามันออกมาว่าเออคือมันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยในช่วงนั้นครับผม
พี่บีเวอร์
ครับเอาต้นหลิวก่อนแล้วกันนะ
กับต้นหลิวก่อนต้นหลิวก่อนต้นหลิวก่อนเลย
ต้นหลิวกับไต้ฝุ่นเหรอก็ก็คล้ายๆกันแหละแบบไต้ฝุ่นมันจะเป็นคนที่อย่า ได้ยิน
ใจกัน
ไต้ฝุ่นมันจะเป็นคนที่แบบมีอะไรให้คิดตลอดเวลาดูมีเรื่องในหัวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบดูเหมือนคนไม่มีแรงดูเหมือนคนนั่งง่วงเหมือนว่า
แมวแมว
สุดๆ
สุดๆเลย
นั่นแหละก็เลยแบบคล้ายๆกันประมาณนี้ครับ
สุด
ครับส่วนต้นฟ้ากับผมจริงๆผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากมากสำหรับผม เพราะว่าหลักๆ แล้วก็จะมีความใกล้เคียงกันในเรื่องในเรื่องของตัวละครในเรื่องของ character ครับผมส่วนเอ่อความแตกต่าง จริง ๆ ตอนนี้ผมยังแบบยังหาไม่เจอ เพราะว่าอาจจะเพราะว่าเนื้อหาแบบที่ผมได้ได้แสดงใน part เนี้ยอาจจะยังไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ก็ต้องรอดูว่าใน part ต่อไปแบบมันจะมีความแตกต่างเกิดขึ้นไหมอะไรเงี้ยครับได้ลง detail มากขึ้น เพราะเอาจริงต้นฟ้าในเรื่องเนี่ยจริงๆแทบจะอ่านหนังสืออยู่ทั้งเรื่องเลยฮะ
จริง
เราต้องติวหนังสือตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับก็เลยอาจจะยังไม่เห็นความต่างอะไรครับผม
เพราะรักนำทางจะพาผู้ชมคนดูไปเจอกับอะไรบ้างครับ
อืม
แน่นอนครับก็ต้องเป็นเรื่องของความรักแน่นอน เพราะว่าชื่อเรื่องก็คือรักนำทางครับเอาต่อเลยครับ
นำทางไปเจอกับรักแบบไหน
เลิศอะ
นำทางเจอ
ของผมแล้วกันผมผมมองว่า
อ่ะ
พอรักนำทางอย่างเงี้ยคือ
มาช่วยกูละ
ผมว่ามัน re- คนดูจะ relate ได้ง่ายมากครับเพราะว่าคำว่ารักนำทางคือในชีวิตประจำวันของคนทั่วไปเนี่ยจริงๆแล้วมันก็นำทางด้วยรักอยู่แล้วจะรักครอบครัวรักตัวเองรักอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันคือรักนำทางเรา ซึ่งจะไปเจอกับอะไรเนี่ยก็แล้วแต่คนครับ จากเอ่อ FoureverYouProject ก็คงมีทั้งความสมหวัง ความผิดหวังบ้างในบาง moment ความเสียใจ ความ happy สนุกสนาน มันทั่วถึงมากๆครับมันมีหลายรสชาติมากๆที่คนดูจะได้ชมกันครับ
จริงเราในทีมนักแสดงเก่งกลุ่มนักแสดงมีความกดดันกันไหมเพราะว่าซีรีส์ไอ้นักนักซีรีส์มาจากนวนิยายเนาะ
ใช่
นวนิยายนี่ค่อนข้างที่แบบว่าเออคุณมีคนติดตามมีคนชอบเยอะอะไรอย่างเงี้ยพอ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 มันกลายมาเป็นเอามาเป็นตัวละครแล้วเรามีความกดดันกันไหมว่าเอ้ยกลัวว่าคุณดูจะมีคอมเมนต์มาอ่ะนั่นโน่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
กดดันไหม
กดดันกันไหมครับทุกคน
กลางๆเฉยอืมจะบอกว่าไงดีอะ
คิดว่าทุกคนน่าจะมี
ทุ่มเทด้วยมั้ย
เนอะทุกคนน่าจะมีความกดดันในใน
ในตัวอยู่แล้ว
นี้อยู่แล้วนิดนิดไม่มากก็น้อยนะครับผมส่วนส่วนเรื่องเอ่อคอมเมนต์หรือเรื่องอะไรพวกนี้ผมว่ามันติชมกันได้ มันเป็นเรื่องปกติมากเลยที่การแสดงความคิดเห็นในโลกโซเชียลตอนนี้มันมันเป็นเรื่องแบบ
เปิดกว้าง
เปิดกว้างมากใช่ครับ แล้วก็มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมก็จริงๆ พวกเราก็รับคำติชมมาตลอดนะครับผมว่าเอ้ยบางทีโจฮันอาจจะแบบว่าขาดอะไรไปหรือว่าเกินอะไรไปอะไรเงี้ยเราก็ adapt ปรับเปลี่ยนกันตลอดเวลาครับ
ครับ
มีแสดงว่ามีแอบตาแอบแต่ติดตาม feedback กันอยู่บ้าง
ก็ก็มี tag มาถ้ามี tag มาเราก็จะดูว่าเอ๊ะเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
หายพอถ่ายทำจบแล้วตอนนี้หายความกดดันหรือยัง
ใจหายมากกว่าครับ เหมือนที่บอกว่าแบบไปโรงเรียนอยู่ตลอดแล้วแบบอยู่ดีๆก็
จบการศึกษา
จบแล้ว
Graduate แล้ว
เออปิดเทอม
ปิดเทอมมันไม่ใช่ปิดเทอมแล้วมันมันจบแล้วอะ
จบแล้ว
กลาง
มี part
เอ้ยแต่มี part สองอ่ะปิดเทอม
ปิดเทอม
ปิดเทอม
รอเข้ามหาลัย
อืม
ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอม
ช่วงปิดเทอมครับ
แต่วันนี้เราจะได้ดู อี พี อี พี หนึ่งกันแล้ว อี พี แรก
ใช่ครับใช่
ความรู้สึกของแต่ละคนเป็นไงครับที่เราจะได้ดูผลงานของ
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมาก
ทุ่มเทกันมา
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากเพราะเนี่ยพร้อมดู อี พี หนึ่งมากแล้วแบบอยากดูมากเลยตอนนี้เลย ขอพี่นิวดูพี่นิวไม่ให้ดูด้วยพี่นิวบอกรอดูพร้อมเขาโอเค
โอเค
ได้
ครับ
แต่ละคนเป็นไงฮะกับความรู้สึกของ อี พี หนึ่ง
ตื่นเต้นครับ ส่วนตัวเออรู้สึกว่าตื่นเต้นมากเลยทีเดียว เพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจะได้แบบเห็นสิ่งที่เราเล่นออกไปแล้ว มันจะเป็นยังไงกันบ้างนะอะไรเงี้ยอยากรอดูแบบ feedback คนดูว่าจะชอบไหมเพราะว่าหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ชอบหนูก็คงแก้อะไรไม่ได้แล้วแหละ ครับ
พี่นิวบอก reshoot
ใช่ แต่ว่าหนูพวกหนูทำเต็มที่กันมากๆแล้วครับ จริง ๆ แบบเชื่อว่าแบบตอนเราไปกองเนี่ยมันเรื่องมันสนุกเนาะเราเล่นกันด้วยความสนุกอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอเราเล่นเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เครียดกดดันว่าแบบอุ้ยต้องได้ต้องนั่นนี่คือเราแบบมันมีหลาย ๆ moment มากที่แบบแบบเอ้ยอยู่ดีๆก็มาหรือบาสอะไรเงี้ยหรือแบบปอนหรืออะไรเงี้ยที่เราได้เล่นด้วยบ่อย ๆเขาก็จะแบบเสนอ choice นั่นนี่บางทีมันก็อาจจะแบบมีอะไรที่มันรู้สึกว่าพิเศษกว่าในนิยายในบางมุมอะไรเงี้ยครับใช่ก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ
เหมือนทุกคนทุ่มเทกันเกินร้อยเลยนะครับโปรเจกต์นี้แต่ของแต่ละคน
สุดๆครับ
ส่วนตัวผมว่าความท้าทายของการเล่นซีรีส์ที่ทำมาจากหนังเอ่อหนังสือหรือว่าแบบนิยายอะไรเงี้ยครับมันเป็นการต่อสู้กับ ความ imagination ของคนอ่านที่เขาอ่านไปแล้วแล้วเขา imagine ไปแล้วว่ามันจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นภาพจะเป็นอย่างนี้อ๋อเชียงใหม่มันภาพอย่างนี้แน่ๆเลย เราเลยอยากนำเสนออานิยายเรื่องนี้ทั้ง สี่ เรื่องเลยนะครับ ในมุมมองของพวกเราทั้ง แปด คนมากกว่าครับว่าจะเป็นอีสเตอร์ในมุมมองของ cooheart ว่าเป็นยังไง
ครับ
นอตในมุมมองของบาร์ครับหรือว่าฮิวในตัวมองของตัวผมเองอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะให้ลองเปิดใจดูมากกว่าครับว่าอยากให้ลองมาค้นหาดูว่าในตัวพวกเรา แปด คนเนี่ยจะได้เจออะไรใหม่ ๆ บ้างที่นอกเหนือจากตัวนิยายมันจะเป็นยังไงครับผมก็ก็อยากอยากอยากให้มาลองลองอ่ายิ้มไปด้วยกันมากกว่า เพราะแน่นอนว่าเราจะให้รอยยิ้มไปครับ
มาเบาสมองมาแบบ
ใช่
หาอะไรเบาสมองดูกันดีกว่า
จริง
แบบว่าได้ความ happy ได้รอยยิ้มกลับไป
เธอตา
คนอื่นล่ะครับคนอื่น
เรื่องนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ถ่ายทั่วทุกทิศเลยครับ
location เยอะมาก
ถ่ายทั่วทุกทิศเลยครับ
เยอะมากกับการทำงานที่แบบอุ้ยไปกันเกือบทุกทิศแล้ว
พี่นิวบอกว่าแบบ
สวยมาก
โลที่นี่โลเรื่องนี้แพงมาก โลเรื่องนี้แพงมากไปเยอะไปหลายที่อะไรอย่างเงี้ยครับ
เชียงมงเชียงใหม่
เชียงใหม่อะไรอย่างนั้นไป
ใช่
อาจจะได้เห็นมุมที่คุณไม่ค่อยได้เคยเห็น
ไม่น่าน่าจะเป็นมุมใหม่ ๆ ที่ในซีรีส์หรือว่าเรื่องอื่นๆ ไม่ค่อยได้เห็นกันมากกว่าครับ เป็นแบบ mood ผมว่าอ่าน่าสนใจคือเรื่องภาพด้วยครับ เรื่องภาพ mood and tone ที่ทีมกล้องจริงๆก็ปั้นกันมากๆด้วย
ครับ
ทั้งปั้นทั้งงานภาพงานแบบ location ต่างๆ ใช่แบบขึ้นเขาอะไรเงี้ยครับ จริงๆมันมีหมดเลย ก็เลยอยากจะ อยากจะเสนอดูครับว่าของของคนอื่นเป็นไง เพราะของผมเนี่ยมันสวยงามมากๆ จะในทะเลมีทะเลมีแบบขึ้นเขาไปเชียงใหม่ลงอะไรต่างๆครับ
ครบครบผมว่าครบ
ครบแน่นอนครับ
นอกจากครบเรื่องของเราซีรีส์ของเราครบรสเหมือนกัน
ครบรส
อยู่แล้วครับ
ชาติจริงๆใช่ไหม
มีครับมี
ครบทุกรสชาติครบทุกช่อง
มีชัวร์ มีหมดเออมั่นใจเลยว่ามีครบครับ
ครบทุกช่อง อ่ะโอเคงั้นได้ฝากเลยกับซีรีส์เรื่องนี้
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้ฝากช่องให้ฝาก
ไปเลยพี่บาส
ไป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 
ได้ข่าวว่าเขาไลฟ์อยู่นะ
อ๋อ
ครับผมฝาก FoureverYouProject ด้วยนะครับ เพราะรักนำทางนะครับ ทางช่อง
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับ on air วันแรก สาม ตุลาคมนี้นะครับ ทุกวันพฤหัสสองทุ่มครึ่งนะครับ rerun ทาง วี ที วี ครับ
เย้
โอเค
ฝากด้วยครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ฝากด้วยนะครับ